ดูเส้นนะอ่าอ่าเราต้องมาก่อนเนี่ยมือเราก่อนเราจะทำเราจะเช็คก่อนนะไปเช็คก่อนเจ็ดจุดนะอ่าจุดจุดจุดแรกจุดอี้งถังเอามือมาวางตรงหน้าผากอ่าจุดแรกจุดอี้งถังอ่าจุดอี้งถัง จุดนี้ภาษาอังกฤษว่า third eye ตาที่สามอ่าใครที่เคยรับธรรมมานะเคยเคยใครไปรับธรรมมาแล้วไหนไหนยกมือสิโอ้หน้าตาใช่หมดเลยพวกนี้ต้องกินเจตลอดชีวิตนะเรามีเรามีความลับความลับเราห้ามบอกใครเรารู้กันสามคนรู้กันหลายคนไม่ใช่สามคนนะความลับใช่ไหมเราไปเขาจะไปเปิดตาที่สามใช่ไหมอ่าแล้วก็ห้ามบอกมีคาถาอยู่ห้าคำอ่าใครอยากไปรู้ไปรับทำเองแต่มารับมาหมดทุกอย่างเลยทั้งจี้กงจี้เกิงจี้กองจี้อะไรแต่มาไม่รู้เป็นพระอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้ไปรับพระชาแมนมาด้วยบางทีก็มีหัวนกขึ้นเขาเออหัวนกเต็มหัวเลยอ่ะอ่าจุดจุดนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมประสาททุกอย่างเลยทำไมบางทีเขาประหารเวลาเขาประหารเขายิงนัดเดียวปึ้งเป็นไงบ้างไม่ต้องหลายเปลืองลูกปืนใช่ไหมทหารเขาจ่อหรือว่าจะยิงผู้นำเลยปั๊บเขาไปจ่อยิงตรงไหนพยายามยิงตรงนี้เลยอ่าจุดนี้เป็นจุดตายเหมือนกันนะสังเกตพวกวัวพวกวัวพวกควายเวลาเขาฆ่าวัวแบบนี้เราตั้งรบก่อนนะเราฆ่าวัวฆ่าควายพวกเขาตีตรงไหนตีตรงจุดนี้เลยโป๊ะเดี๋ยวไปเลยหงายท้องเลยไม่ต้องไปแค่จุดนึงอ่าแต่จุดนี้เป็นจุดดีที่ว่าอะไรมันจะทรงบ่งบอกถึงภาษาจีนก็สีนู่ไอเลยดีใจเสียใจร้องไห้อารมณ์ทุกอย่างมันจะมาอยู่ตรงโฟกัสนี้ที่นี่ถ้าเป็นตึกนี้เราก็เป็นเบอร์เกอร์นั่นแหละเบอร์เกอร์อยู่ตรงโน้นน่ะนะ
เบรกเกอร์เบรกเกอร์ไหมอาจารย์
มองไม่เห็นนะ ฮะ
เบรกเกอร์เบรกเกอร์
เบเกอร์ภาษาอังกฤษมันตกขออภัยเบเกอร์ปลดปลั๊กลงปุ๊บไฟเนี่ยดับหมดพัดลมดับหมดปลั๊กดับหมดไม่มีไฟเลยอ่านี่แหละจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะศูนย์รวมก็เหมือนกันถ้าเราดีใจเสียใจร้องไห้คนไหนมีหนี้มีสินเครียดหน้างิ้วจนแบบจนกินเหล้าถ้าใครมีเส้นเส้นเนี่ยเครียดไหมไม่เครียดแต่ว่ามีเส้นเป็นเส้นๆนะดูที่เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนดูสิโอ้ยอันนี้ไม่เครียดอันนี้อันนี้อันนี้รวยอ่าอันนี้รวยโอ้เอ๊ะคนเรียนกับหมอโก้ไม่มีเครียดสักคนเลยนี่ไม่มีคิ้วย่นเลยนี่ไม่มีเนี่ยคิ้วย่นย่นมาเนี่ยเออนี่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 ยืนมานี่นี่นี่เออนี่เนี่ยอันนี้สองเส้นแล้วนะเห็นไหมเอ้ยเอ้ยเห็นไหมสองเส้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสองเส้นเห็นไหมถ้าสามเส้นนี่ก็ถือว่าโอ้โหหนักเลยติดลบเลยเนี่ยนี่ล้มละลายว่าเครียดจนกินเหล้าที่ว่าเนี่ยเราไปดูที่ขอทงขอทานคนทำงานหนักๆที่จนๆหรือว่าเนี่ยมันจะเครียดเอ่อทำไมคนโบราณคนแก่คนเฒ่าบอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าทำหน้างิ้วคิ้วขมวดเออเนี่ยเราจะไปทำหน้าเครียดนะเพราะอะไรอันนี้ต้องไปกดนวดหน้าดึงหน้านวดดึงอย่าให้มันมีนะอย่าให้มันมีย่นย่นนะถ้าย่นนี่แก่แล้วนะโอเคจุดหนึ่งจุดที่สองจุดหนึ่งจุดที่สองอยู่ตรงติ่งหูอ่าพอดีมีภาพนี้ด้วย
เบอร์เกอร์นี่หิวเลย
ติ่งหูติ่งหูอยู่ตรงนี้เห็นไหมจุดนี้ที่เป็นจุดกรามเนี่ยนะจุดที่ตอนกรามเนี่ยนักมวยเนี่ยเวลาต่อยเนี่ยไม่ต้องต่อยหลายหมัดหรอกขอหมัดเดียวพอแล้วเอาแรงๆแบบว่าให้มันได้ตรงนี้นะปึ้งหรือว่าเตะเต็มนี่ปึ้งนะรับรองใครจะอ่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทัดดอกไม้อยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่าติ่งหูเนี่ยตรงเขี้ยวกรามเนี่ยเทปไหนเทปนั้นพอตุ๊บเนี่ยลุกไม่ขึ้นแล้วลุกเดินเซละน้ำในหูไม่เท่ากันละน็อกเลยนะอ่านี่คือว่าจุดตายเหมือนกันนะจุดเนี่ยนะจุดที่เนี่ยเอ่อจุดที่อันนี้หนักๆทั้งนั้นเลยนะจุดเนี่ยจุดมันจะเป็นศูนย์รวมประสาทนะเนี่ยเราเห็นไหมจุดนี้อ่าแต่มาติ่งหูเนี่ยนะจุดที่หนึ่งที่สองที่สามก็อีกข้างหนึ่งนะที่เนี่ยจุดที่เราลองลองอ้าปากมันจะอะไรนะที่ตรงกรามเนี่ยจุดนี่มันจะตรงกรามพอดีโอเคจุดที่สี่ท้ายทอยตรงนี้นะ ซี วัน ซี ที่หนึ่งไม่รู้ภาษาไทยว่าสัญญาณอะไรนะกำด้นอยู่ตรงนี้กำด้นอยู่ตรงนี้อะไรนะสัญญาณไหนข้างกำด้นอ่ะจุดตรงกลางนี่กำด้นข้างกำด้นจุดนี้ก็เหมือนกันจุดที่ตมาชี้เนี่ยเจ็ดจุดเนี่ยเป็นจุดตายทั้งนั้นเลยจุดตายนี่ทำไมไม่ว่าโดนอะไรทุบโดนอะไรต่อยปุ๊บสลบไปหมดเพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมประสาทเลยที่มันไปทางแขนทางขาเพราะว่านะหนึ่งสองสามสี่ห้าก็อีกจุดหนึ่งด้านข้างนี้หกหัวไหล่นะหัวไหล่ตรงนี้หัวไหล่เนี่ยเอามือมาแตะตรงหัวไหล่ตรงนี้เจ็ดหัวไหล่ตรงนี้อ่าจำได้ไหมกี่จุดอ่าเจ็ดจุดนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าแสดงพวกเราจำได้มากนะเก่งจริงๆเลยนะอ่ะต่อไปเราจะมา test test ยกมือขึ้นมือสบายๆเอามือมาแตะตรงจุดนี้ก่อนโอ้นี่ก็